6 จุดสำคัญปรับฮวงจุ้ยร้านค้าเปิดทรัพย์รับมหาโชค วันนี้นะครับมาเอาใจเหล่าพ่อค้าแม่ค้ากันในช่วงที่เศรษฐกิจกำลังค่อยๆดีขึ้นแบบนี้ เราก็ต้องหาวิธีกระตุ้นยอดขายแบบจริงๆกัน ซึ่งการจัดฮวงจุ้ยร้านก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับที่ช่วยเปิดทรัพย์ดึงดูดลูกค้าได้แบบไม่ยาก วันนี้นะครับผมมาแนะนำ6จุดสำคัญที่ช่วยเปิดทรัพย์รับโชคให้กับร้านค้านะครับ 1. เปิดประตูทรัพย์ประตูหน้าร้านควรจะมีทางเข้าออกทางเดียว และจะต้องเปิดโล่งทุกบาน ไม่ควรมีสิ่งกีดขวางหน้าประตู เพราะเชื่อว่าเป็นการขัดโชคขัดลาภและควรมีธรณีประตูเป็นคิ้วที่ขนาดไม่สูงมาก เท่านี้ก็จะช่วยเปิดรับทรัพย์ให้ลูกค้าเข้ามาได้แบบง่ายๆ 2. ป้ายร้านดักทรัพย์ป้ายร้านเป็นจุดสำคัญมากจุดหนึ่งที่บอกว่าร้านเราอยู่ตรงไหน และเป็นสิ่งที่ช่วยดักทรัพย์ ดึงดูดลูกค้าเข้ามา ซึ่งป้ายจะต้องเป็นตัวหนังสือชัดเจน อ่านง่ายและน่าดึงดูด และควรตั้งขวางกับแนวถนน เพราะตามหลักที่ว่าป้ายที่ขวางกับถนนย่อมปะสายตาได้ดีกว่านั่นเอง 3. แสงสว่างในร้าน แสงสว่างเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ ตามมาด้วยหลักฮวงจุ้ยที่ช่วยให้พ่อค้าแม่ค้าขายดีขายรัวๆ เน้นว่าร้านควรติดไฟให้ทั่วถึงและมีความสว่างเพียงพอ แต่ไม่ควรสว่างจ้าจนเกินไป หรือว่ามืดจนเกินไป เพราะจะทำให้เป็นการไล่ซับและทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมามองไม่ชัดและปวดตาได้ 4. ชั้นวางสินค้ามหาโชค การจัดวางสินค้านอกจากจะเป็นการจัดโซนให้ง่ายต่อการหาแล้ว การวางให้ถูกหลักฮวงจุ้ยก็สามารถเพิ่มยอดขายได้เช่นกัน โดยการจัดได้ดังนี้ ด้านซ้ายมือเป็นจุดที่มีการไหลเวียนของพลังงานที่ดีที่สุดในร้าน ควรจัดวางสินค้าที่ขายดีหรือว่าสินค้าที่ต้องการขายออกไป หรือเป็นสินค้าประจำร้านสินค้าตามเทศกาล ด้านขวามือจุดนี้จะเป็นจุดที่กระแสพลังค่อนข้างนิ่ง สินค้าควรวางเป็นสินค้าที่ขายได้น้อย หรือว่าสินค้าที่ไม่เน้นทำยอดขาย ด้านหน้าสุดเป็นตำแหน่งหน้าร้านที่มีกระแสพลังงานดีต้องเปิดปิดให้โล่งเพื่อเป็นการเรียกทรัพย์ ด้านหลังสุดเป็นในส่วนของหางมังกรและหางเสือเป็นจุดที่อยู่ด้านหลังของร้าน ในจุดนี้ควรวางสินค้าที่มีน้ำหนักมาก หรือว่าสินค้าประกอบที่ไม่ใช่สินค้าหลักของร้านเพื่อความมั่นคงและความมั่งคั่งของร้าน 5. โต๊ะเก็บเงินมหาเฮง โต๊ะเก็บเงินหรือว่าแคชเชียร์จะต้องอยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นหน้าร้านได้ แต่ไม่ควรตรงกับประตูหน้าร้านถึงกับที่ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วเจอหน้าร้านเลยทันที ควรจัดวางอยู่ในตำแหน่งทะแยงกับประตูทางเข้า และด้านหลังควรเป็นผนังทึบ เพราะจะช่วยเรียกทรัพย์เข้ามาแบบไม่ขาดสาย และที่สำคัญไม่ควรติดกับผนังห้องน้ำเพราะเชื่อว่าจะทำให้อับโชค 6. เลขโต๊ะเสริมเฮงจำนวนโต๊ะและเก้าอี้ลักษณะของโต๊ะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ส่งผลต่อฮวงจุ้ยในร้านเช่นกัน โดยการจัดโต๊ะในร้านควรรวมกันให้เป็นเลขคี่เช่น 9 โต๊ะ 11 โต๊ะ แต่ควรจัดเก้าอี้เป็นเลขคู่เช่น 8 ตัว และควรเลือกลักษณะโต๊ะที่เป็นทรงกลมสี่เหลี่ยมผืนผ้าหรือว่าโต๊ะสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมุมโต๊ะควรมีความโค้งมนไม่เป็นมุมเหลี่ยม เพราะเชื่อว่าจะทำให้เกิดปัญหาขัดโชคลาภเอาละครับคำถามวันนี้ครับผมถามว่า ประตูเปิดทรัพย์นะครับหน้าร้านนะครับควรมีทางออกกี่ทางนะครับเอาละครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หรือว่าข่าวสารอะไรใหม่ๆนะครับแล้วเจอกันครับผม